สวัสดีครับพี่น้อง เอา เห็นไก่เหลืองๆนี่ ไก่เขาว่ามันเหนียวคักไก่นี่พี่น้อง เอิ้นไก่อิหยังก็ เออไก่เบตงพี่น้อง เคยเอามาเฮ็ดมาแกงมานี่เดี๋ยวอู้เหนียวกินบ่ได้บางสิอึบพี่น้องอึบ เอออึบไต้น้ำก็เอิ้นไต้น้ำ ทดลองเบิ่งมันสิกินได้บ่ นี่ยังเป็นโตอยู่พี่น้องซื้อซื้อเพิ่น <laughs> ตลาดมา <coughs> มันบ่แพงครับ <coughs> แต่ว่ามันแกงบ่ได้มันเหนียว เคยนี่เดี๋ยว เหนียวคัก เดี๋ยวสิ ลองวิธีของ เฮาเบิ่งคิดค้นมา เหนียวเหนียวนี่ บ่ทันเคยจักเทื่อพี่น้องแบบบ่ทันเคยไก่นี่ แต่ว่าไก่อื่นไก่ เฒ่าไก่เหนียวนี่เฮ็ดมาแล้วไก่ เป็ดนี่เฮ็ดมาเบิดแล้ว กินได้ แต่ว่าตัวนี้สิลองเบิ่งทดสอบเบิ่งเอาทำการ สับเป็นชิ้นก่อน แม่บ้านเพิ่นสิเฮ็ด เอาไปกันครับ สักครู่เดี๋ยวมาเบิ่ง อ้าวตัดภาพมาพี่น้องใส่หม้อแล้วนี่ ใส่หม้อส่งเคยกับเครื่องแล้วพี่น้องใส่น้ำพออุจุนี่เลย อันนี้บัดนี้เฮาก็ น้ำเย็นเด้อพี่น้องตั้งใส่แบบนี้เลย เหมือนเดิมคือเคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว วิธีการอึบ ติดไฟเลย นี่ จัดไปจักสามน้ำพี่น้อง จัดไปจักสามน้ำ สามน้ำนี่คือว่าน้ำนี่มันห่อน เราเปลี่ยนน้ำใหม่พี่น้อง แล้วก็น้ำ เย็นมาใส่จักสามเทื่อ ไก่ แบบหยาบ <laughs> ไก่แบบเหนียวพี่น้อง เครื่องมันก็มีข่าตะไคร้นะตำตำตำ มาคลุกใส่กับในหม้อเลยเอามาเบิ่งตอนที่ ออกกินแซ่บๆเบิ่งพี่น้องนำกัน สวัสดีครับพี่น้อง เอาพ้อกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วพร้อมน้องเปรมมื้อนี้
นี่เอาไม้ไผ่มาเลย
มาเวลาค่ำๆบรรยากาศหลังบ้าน
ไม่ไผ่ไม่ไผ่
บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ครึมครึมครึม
ไม่ไผ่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 
ครึมฝนฝนจวดมาแล้ววังหันนิดนึง
ไม่ไผ่ นี่ไม่ไผ่
เมนู
หนังยาว
เฮ็ดไว้พี่น้อง เฮ็ดเที่ยงกินแลงเนี่ย อึบไก่ นี่อึบไก่เหลืองพี่น้อง
ตาย
สามสี่ชั่วโมงอึบ พอเราหดแห้งบ่เปื่อยพี่น้องนี่ สามชั่วโมงผ่านไปยังเปื่อย อึบไก่เหลืองไก่นี่วิธีการทำก็ให้พี่น้องเบิ่งนิดนึงบ่ได้ ชัดเจนปานใด แต่ว่าการอึบ ไต้น้ำก็คือคือเก่าน่ะพี่น้องกับแจ่วบองเจ้าประจำพี่น้อง กับผักมีบักแตงบักถั่วบักบัก เขือ มาแซ่บๆกันเลยมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน คุยแจ่วก่อน พระพุ่มก็ได้อยู่สวนนี่ ในสวนพี่น้อง ครับ
ด้วยสวนอย่างเล็ก
อืมสวนบ่ใหญ่ <laughs> มีไข่พร้อมพี่น้อง ไข่มันครับ อืม มัน อึบจนเปื่อยเอาจนเปื่อย โอ้ไก่เหลือง เป็นหยาบพี่น้องมันหยาบ เอาจนเปื่อย สามชั่วโมง
มึงไม่หรอกแม่ ไปเลย ระเบิดนิวเคลียร์ แมว ไอ้ ว่าควายใครอ่ะ
น้ำมันเหลือพออุจุพี่น้อง อืมแต่ว่าเฮ็ดแล้วสุดยอดเลย ค่อยๆเลยบ่ะ ไก่เหลืองไก่ปักกิ่ง
เอกด้วยนะว่ะว่าควายตัวสีดำ
มันเกล็ดมันทัง <laughs> ใส่ฟืนเอาดีกว่าพี่น้อง ใส่ฟืนเนี่ย เปื่อยดีกว่าไปเรื่อยๆ แบบเปื่อยๆเลย ใบมะกรูด ปีกมันเนื้อ หล่อนเลยหนังนี่นะครับ
ป้า
หนังหนา
ก้อนเมฆใจมาแล้ว
หนังมันหนังเป็ด
พ่อดูนะพ่อ ก้อนเมฆใหญ่
อืม
ฝนจะตกแล้วพ่อ
คึม
มัน
ตกได้มันหันกระจวดลงมา แจ่วบองพี่น้องคุยเอาเลย แจ่วคุย
แมวมันคือมันคือมัน
หนังเพิ่น แบบหนา ไก่เหลือง เหนียวพี่น้องไปต้มมาได้ โอ้แกงก็ยาก ยินเสียงสนุวาวบ่พี่น้อง ดังอีด <laughs> สนุวาว
ไม่อยากได้
ทางนี้ดังอีด บ่ได้ดื้อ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  สนุบ้านเฮาเลย แปลกแห้ง
ตับตับตับเจ๊เจ๊ จับ อะไรคะเนี่ย
ลาบคือสิแซ่บ
อี ดอีด
เนื้อมันหลายแห่งไก่
ฉันวางมาหนึ่ง
หนังมันหนาๆหรือเอาเนื้อออกมาฝักฝัก คือสิแซ่บ เดี๋ยวสิลอง บ่แพงมันเป็นไก่ที่เขา เขาโละนี่จังไง
ทำไมมันมืดอันเนี่ยมันมืดมากเลย
ไก่เหลืองๆ เนื้อหลาย ตัวอ้วน อืม มืดมาก
หยุดมาแต่มันผ่านไปแล้ว เห็นนาฬิกาเดินติ๊กตอก
บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง
แต่ว่าเหมือนฝนจะตกแล้วนกก็กลับรัง
อืม
นกกลับรังไปแล้ว
เบิ่งเต็ม
อยากกินไอติม
เปื่อยปะ
อันนะอะอะไอเอมันนี่เอ
อืม เปื่อยเติบอยู่พี่น้อง ก็เป็นไหนอยู่
ได้แล้วเหลี่ยม
บ่เปื่อยนี่โอ้ย ไม่สิต้องได้
อุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่าอุ้ยอ่ะอุ้ย อ่าอุ้ยอ่ะ
ตั้งแต่ซับตอนนี้มีดยังซับบ่อยากเข้า
อุ้ย อุ้ยอ่ะอุ้ย ป้าป้าเลย ป้ากินก็เขาแล้วดูดิ
ความหยาบเป็น
อะไร
ไก่นั้น หนังหนา ที่ลองลาบเบิ่งอยู่พี่น้องจักเทื่อ ลาบให้ เบิ่งจักเทื่ออยู่ แซ่บบ่ ลาบไก่เหลือง ตัวนี้ตัวสองโล ร้อยหนึ่ง
สองโลร้อยหนึ่ง
อืม
สามถ้าสามโลอ่ะ
มันเหนียวเขาเลยขายถูก เหนียว เฮ็ดกินยาก
สามโลสองร้อย สี่โล สามร้อย
เอามาอึบอย่างเดียว
สอง พ่อสองสองโล หนึ่ง เออ เท่าไหร่ละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมพ่อ สอง สองกิโลหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมพ่อ พ่อใช่ไหมพ่อ
อืม
ถ้า สองโลสามโล
ถือหยัง เพราะว่า
ถ้าสี่โลถึงสองร้อยใช่ไหมพ่อ สี่โลถึงสองร้อยเพราะว่าเพราะว่ามัน
มันจะกินยาก
ถ้า เออ ถ้ามันสามร้อยต้อง
มือมันนี่ปล่อยคักขนาดพี่น้อง
หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สองกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ ถ้าหนึ่งร้อยโล กี่บาท
ตามด้วยของหวานเนาะพี่น้องนี่
ว่าเบ็ดมาเลย
มาหวาน แซ่บของหวานต่อไป เอาฝากพี่ตอนน้องไว้ ประมาณนี้เนาะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอมาติดตามรับชมเนาะครับมากับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
กดติดตาม
ครับ
ในสองสาธิต
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่า สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย